เฮ้ยอลิสเตอร์ระดับประเทศ สวัสดีครับผม RoniN X ครับมาวันนี้อยู่กับนาครอสนะผมใน rank หกสิบห้าดาวหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้วประมาณนั้นแหละครับหกสิบกว่าดาวแล้วครับมาตอนนี้เป็นเล่นเป็นนาครอสสาย damage นะส่วน item ก็จะเป็น item set ตามที่อยู่ข้างหน้าเลยนะผมแล้วก็จะเป็น rune เอ่อเลสิบแอสเซลิเวอร์สิบแล้วก็จะเป็น Dragon Claw นะครับส่วนพลังแฝงจะเป็น Devil Awakening นะครับแล้วก็จะเป็น Arctic Orb แล้วก็ Gunslinger นะครับส่วนที่เหลืออันย่อยๆเนี่ยแล้วแต่คนจะใส่เลยนะครับมาวันนี้จะเล่นเป็นนาครอส damage นะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้มาอัดเพราะว่าเกิดความ เรียกได้ว่าร้อนชา ร้อนชาเรื่องประเทศ ประเทศหนึ่งนะครับ นะครับประมาณนั้นแหละถ้าใครตามข่าวอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าช่วงนี้ เอ่อ ออนะครับเขาค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีสมองนะครับก็การที่เขาทำอะไรอย่างนั้นผมมองว่ามันเป็นการกระทำที่ เฮ้ย นะครับเออมาแต่เช้ามาเถอะ <laughs> พูดว่าพอละเดี๋ยวเดี๋ยวช่องกูได้บินแน่ถ้าเป็นอย่างนี้เอาละครับมาการเล่นนาคอสนะครับเล่นดีๆเราต้องฟาร์มให้เป็นแล้วก็อย่าหลุดให้ยากที่สุดนะครับเพราะตอนนี้ผมโดนกดทั้งเกมนะครับมามาดูเลยว่าจะโดนกดขนาดไหนนี่ครับจังหวะแรกโดนกดตั้งแต่ตรงนี้เลย โดนกดตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะ แก๊กดึงมาได้ใช่ไหมเหมือนจะสวยแต่ไม่เลยนะครับมันเข้าบูผมต่อนะครับแล้วมาดูดีกว่าว่าผมจะแก้เกมยังไงนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องค่อยๆนะครับใจเย็นดูก่อนว่าเขาอะไรไปบ้างนะครับแล้วตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง อย่างตอนนี้เราไม่เหลือบูใช่ไหมเราเหลือแต่ creep เล็กก็ตีให้ creep เล็กครับเราอย่าไปอยากจะเอ้ยอยากจะเอาคืนฉันอยากจะเอาของฉันคืนอะอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเขาสวนมาปัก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 ตายเลยนะครับอย่าไปสู้ เพราะฉะนั้นยอมได้ยอมไปก่อนนะครับ การที่เราจะเล่นให้ชนะเนี่ยเราต้องใจเย็นนะครับยิ่งโดนเวทได้เลยโอ้ยเงย มันมันเพลินๆเลยแหละทีนี้ อ่ะเราก็ได้แค่รอนะครับตอนนี้อันเนี้ยจังหวะเนี้ยผมมองว่าผมจะเอามังกรแต่ว่า เห็นฝั่งตรงข้ามไหมฝั่งตรงข้ามอยู่บนเยอะนะครับเห็นไหมสองตัวอยู่บนละ สามตัวแล้วแหละ เพราะฉะนั้นจริงๆเราเพื่อนเราจะต้องเดินคู่กลางไปข้างบนนะครับแต่ว่าตอนนี้ลมเราเดินไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยยังไงไม่ค่อยจะ macro เก่งครับผมไม่ค่อยอยากจะ แบบว่าแบบพูดว่าร้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาแบบ macro เกมไม่ค่อยแน่นนะครับแต่ว่าอเลสเตอร์นี่พอพอใช้ได้นะครับ จริงๆหยิบคู่กลางมามันโอเคนะครับแต่ว่าเป็นคู่กลางที่ยังใช้งานต้นเกมไม่ได้นะผมมองว่าป้าลำบากเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยผมโดนเวทเลยอะ ไปเสียตรงกลางผมโดนเวท อันนี้จังหวะที่ผมเกือบพลาดนะเดี๋ยวลองดูเลยปึ๊บผมงัดเข้าไป อันนี้ผมกด ulti เพราะผมรู้ว่าเอนโซยังไงมันก็ยกอยู่ดีแล้วมันก็ยกจริงครับการที่เอนโซยกเราตอนที่เรากดการซีซีอยู่เนี่ยมันจะไม่สามารถยกเราได้นะครับก็คือเราจะอยู่งั้นแหละมันก็จะเสียแอนิเมชันไปกึกหนึ่ง จังหวะนั้นก็กระทืบมันได้นะครับแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้เพื่อนมันอยู่ในพร้อมที่พร้อมเซตนะครับและอันเนี้ยจำได้ไหมครับที่ต้นเกมเขาเวทเราเรามาเวทเขาคืนได้นะครับเพราะว่าเขาเริ่มจากบูแล้วเขาก็ไปจบมังกรนะครับจำได้ไหมอันนี้ต้องใช้ต้องใช้ความคิดนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่กำลังฝึกเล่นอยู่ก็ อืม จะว่าไงดี นั่นแหละ ก็ทำตามที่พี่ทำนั่นแหละ ถ้าน้องคนไหนคิดว่า ผมเล่นตามพี่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ค่อยๆลองเล่นดูครับ ค่อยฝึกไป แล้วก็เก่งเอง ตามตอนในแบบ <laughs> ไม่ใช่ตาม คือถึงแม้จะอยู่แรงน้อยๆเงี้ย การฝึกอย่างเงี้ยก็เป็นการฝึกที่ดีนะครับ อย่างน้อยเป็นการฝึก macro ฝึก macro เกมนะครับ ยิ่งพูดเรื่องนี้มันยิ่งเจ็บใจ ไอ้เรื่องอออเนี่ย เขาเลือกอะไรของเขาไม่รู้ เป็นอะไรไม่รู้ ที่อย่างเงี้ยทำงานไวจังนะครับ ใครที่ติดตามข่าวประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ก็จะรู้นะครับว่ามันเกิดการแบบว่า what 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 the what the f มากๆนะครับ ไม่อยากจะพูดคำหยาบเลยจริงๆ คือแค่นี้กูก็เสี่ยงมากแล้วอะแต่ว่าแบบ นั่นแหละนะครับ ออมันงั้นอะผมก็ไม่รู้จะทำไง <laughs> ดงเบรนนะครับไร้สมอง <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ อ่ะไฮเตะหลุดนะครับ อย่างนี้ โอ้ยอนดันดีนะ แต่เสียดายว่าเพื่อนไม่ได้เลย ดึงนะครับ ว้าว สวยจัด โอ้แม่งมีล้าง โอ้โหจบแล้วเพื่อนเอ้ย เอนโซมันขึ้นล้างก่อนเลยเหรอวะ มันไม่ขึ้นรองเท้าเลยเหรอ เออตอนนี้เจอเป็นเอนโซ roam นะ ผมไม่ได้เจอนานแล้วเอนโซ roam เนี่ยสงสัยเขาดูแข่งเยอะครับ แต่ต้นเกมมันเล่นดีนะ เอนโซ roam ผมเข้าใจนะครับว่ามันเก่งผมแม่งก็เก่งจริงอะแหละ มันดึงแบบ ดึงไม่สนลูกใครอะเพราะฉะนั้นการหยิบเอนโซ roam มานี่ผมมองว่าต้องอยู่กับทีมด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะเล่นให้เป๊ะเนี่ย ขึ้นอยู่กับทีมด้วย ถ้าเราเล่นจังหวะที่เพื่อนไม่ได้เล่นเนี่ยโอ้โหยกมาฆ่าตัวตายนะครับ อ่าเรียบร้อยโดนนะครับ เรารอเพื่อนเซตจังหวะให้นะครับ ถ้าเราชงเองไม่ได้เราให้เพื่อนเซตให้ตลอดนะครับ การเล่น assassin ที่ดีเราไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเปิดก่อนนะครับ เปิดแผงหลังก่อนเราก็อาจจะตายได้นะครับ การที่เพื่อนทำซีซีให้จนเขาไม่มีที่ยืนในสังคมเนี่ย แล้วเราก็เข้าไปไป ใส่เนี่ย มันทำให้เราได้ได้จังหวะในการ kill ที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมไม่ได้เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะบางทีการที่เราเข้าจังหวะที่เขาเพื่อนเซตให้แล้วเนี่ย มันเป็นการจ่าย skill ของฝั่งตรงข้ามให้เขาจ่าย skill แบบจ่าย skill ทิ้งไปก่อนใส่เพื่อนเรา แล้วเราก็เข้ามาเก็บต่อนะครับแล้วเขาอาจจะจ่าย flick จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คุ้มกันอยู่ดีครับ ยังไงนาคอก็มี skill ตามเป็นสิบอยู่แล้ว หนีไม่ทันหรอก ถ้าเราไม่โดนสวนนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบ ยอน flicker หรือไม่แบบแม่งเปิดดูดเลือดใหญ่ยิงสวนเลย เออก็ค่อยว่ากันที่หลังนะครับ เรื่องเรื่องนั้น เรื่องนั้นยังไงก็ต้องทุ่มซีซีใหญ่ใส่มันนะครับ นี่อาชี อาชีเสียป้อมล่างบอกว่าวะไม่น่าเสียนะ นี่เราก็ฟาร์มเห็นไหมผมผมผมพยายามฟาร์มซ่อมเกมตลอดนะครับ อันนี้ไม่ควรทำตามนะครับ ดูว่า ผมอยากจะเอาต่อนะครับ แต่มันไม่ควรทำตามเลย ตายนะครับ จังหวะนี้ไม่ควรทำตามนะ ควรจะแบบงัดเสร็จ ulti แล้วออกเลยนะครับ เรารอแค่เคลียร์ creep ก็พอ เออเพื่อนดึงดีเลยเอ้า จบแล้ว ดียังไงมันก็ไม่ตายเหมือนเดิม เฮ้ย Enzo Spear of Longinus ผมอยากได้ skin Dimension Breaker มากเลย เด็กมันงงแน่เลยพี่พี่ตั้ง skin Dimension Breaker พี่ไม่มีนี่เลย พี่อยากตั้งเลยครับ เท่ดิ แต่ช่วงนี้คลิปจะออกมาช้าหน่อยนะครับเพราะว่าติดปัญหาเรื่องของการเทคนิคแล้วก็เรื่องของการตัดต่อที่ช่วงนี้กำลังพัฒนาขึ้นมา ยังไงก็ต้องรอคลิปหน่อยแต่อย่างน้อยมีแน่นอนนะ ในหนึ่งสัปดาห์อย่างน้อยมีประมาณสักสามคลิปนะครับ สามคลิปเนี่ยมีแน่นอน จะพยายามมีได้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยค่อยว่ากันก็จะได้ได้อัส แน่นอนนะครับ อ่ะเรามาดัน wave บนไว้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรมาดัน wave บนไว้นะครับ พื้นฐานแต่ละครแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ บางทีการที่เราไปเล่นท่าเยอะเกินจนลืมโฟกัสหน้าที่หลักของเราก็ อาจจะทำให้เกมรูปเกมเปลี่ยนนะครับไม่เล็กน้อยหรอกเปลี่ยนไปเลย อันนี้รีบตีป้อมบนนะครับไม่งั้นฝั่งตรงข้ามก็จะขึ้นมา เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มมาแล้วเนี่ยแพนด้ามาแล้วนะครับ เราดันเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับ การที่ผมไปตีป้อมบนให้คีมมันดันเนี่ย ผมจะเป็นการบังคับให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไปกัน wave นะครับ เมื่อกี้มันกันไปกันสองใช่ไหมกลางก็เหลือแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นมังกรเราก็ตีฟรี คิดได้ประมาณนี้ครับ ในความคิด จริงๆ Supreme เล่นไม่ค่อยยากหรอกครับถ้าเรารู้ mechanic เกมแล้วก็เรา แบบวันนั้นหัวเราโล่งอ่ะเออหัวมันโล่งอ่ะเออถ้าหัวโล่งมันก็เล่นได้ครับ แต่ถ้าแบบวันไหนแบบเบิ่มอะไรเงี้ย หัวมันไม่โล่งอะไรเงี้ยโอ้ยเล่นยากนะ ต่อให้กูเล่นดีแค่ไหนมันก็ไม่ชนะ <laughs> อ้าว ชิปเป่งเลยทีนี้ ตายเลยนะครับ ติดคือ นี่พอได้ตัวหนึ่งนะครับได้ได้ใบ บีเจน ได้บีเจนในแข่งโคตรเก่งเลย ไปดู แอล วัน พี เล่นนะครับว้าวโคตรเก่งเลย ใช้ ควายบักตู้นะครับวิ่งชนยับนะครับ แต่บีเจผมไม่ได้เล่นละ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เล่นแต่แบบ วันเดอร์อะไรอย่างเงี้ย วันเดอร์ป่าเป็นป่าที่เล่นง่ายมากนะผมผมยังแนะนำสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังเล่นหาหาป่าอะไรง่ายๆแล้วก็แรงๆ ซีซีเยอะกัน damage มีนะครับวันเดอร์เลยครับคือทางออกของคุณ จัดเลยครับน้อง มันมันโคตรดีเลยนะ พี่ก็ชอบเล่นนะครับแต่ว่าติดอย่างเดียวมันไม่มี skin ถ้าไม่มี skin เยอะก็คงเสร็จเสร็จแล้วครับเป็นตัวละครหญิงอีกตัวนึงที่น่าจะเล่นรองมาจากอีออยอะครับ อีออยเป็นตัวละครหญิงที่ที่ที่พี่เล่นตัวเดียว ที่เหลือพี่ไม่ได้เล่นเลย ไม่มีมั้งที่เหลือมีแต่แบบตัวผู้ชาย ตัวละครหญิงไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ ถ้าเมื่อก่อนจะมีลอเรียวสมัยแบบมสาม อย่างนี้ตอนนี้ปีสามแล้ว อ่ะข้างบนโดนถล่มเหรอวะ ข้างบนถล่มเราก็มาแยกทำ wave แยกเอ่อแยกทำ wave นะครับ เพื่อจะได้เอา space คืนครับอย่างน้อยเราไม่ได้ space ด้านบนด้านล่างเอ้ยด้านบนด้านกลางเราก็มาเอา space ด้านล่างนะครับ อย่างน้อยมีที่หายใจก็พอ ไม่ใช่ให้เขาดัน wave อย่างเดียวนะครับให้เขาปล่อยปล่อยเขาดัน wave มาอย่างเดียวนี่เราเสียเปรียบนะครับเพราะเราต้องมาคอยกัน wave มาอย่างเดียว เอาอย่างไรเพื่อนอย่างไรดี มาเคลียร์ creep ก่อนเออนั่นแหละโอเคผมไม่ทันเว้ย อุ้ย โหลิเลียโอ้มันมันขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอมีแข่งไง ก็ไม่ได้หรอกนั่นแหละ ตายไปเนี่ย โอ้ยเอ้า ตายไป ตายเออสวยเพื่อน เกือบเล่นไม่ได้ไอ้คู่นี้ เกือบเกือบจิบจิบห้าเลยนี่เนี่ย เฮ้ย อุ๊ย ลำเล่นลำกว่าซีเอ็น ไม่เอาต่อนะครับเอาต่อเดี๋ยวจะตายนะครับเดี๋ยวได้ตายจริงนะรอบนี้ จริงเอาต่อก็ได้แหละแต่ผมไม่ไม่มีบู skill cooldown ไม่ค่อยครบนะไม่ค่อยกล้าเล่น มันก็ดีแล้วแหละ การกล้าเล่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่เราควรกล้าเล่นในจังหวะที่เรามั่นใจ จังหวะไหนไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นนะครับ เพราะถ้าเราเล่นจังหวะที่ไม่มั่นใจแต่เรากลับไปโชว์นะครับ อย่างนั้นเรียกได้กับโยนนะครับ พี่เคยเจอนะครับแบบว่าแบบ เจอฝั่งตรงข้ามแบบกดหนักๆเลย อาร์ อี เออสิบห้าตัวอะไรเงี้ย เจอมันเล่นโยนไปจังหวะเดียวโดนสวนนะครับจบเลย ชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรละ อ่ะเมาดาร์กตอนนี้เรารอสมัยนะครับเพราะว่า เพื่อนเรามีน้อยนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามก็มีเยอะ ปึ๊บสี่ตัวเห็นไหมถ้าไม่สมัยนี้ โดนนะครับเนี่ยอายาเตะมันโยนแล้วเนี่ย <laughs> โดนเพื่อนขอบคุณมาก เอาอีกตัว อันนี้ผมเห็นยึกยักยึกยักเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมกลัวมันจับแล้วมันยกเว้ย ไม่งั้นมันจะเสียตัว damage นะครับ อ่ะงับหนึ่งทีตาย เห็นไหมเขาโยน ถ้าเราไม่โยนเขาก็โยนครับเกม โมบ้าขึ้นอยู่กับใครพลาดก่อนนะ ใครพลาดก่อนก็คนนั้นแหละจบนะครับ แต่เวลาเล่นผมก็ผมก็มีพลาดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่มีพลาดเลยผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่ยอดมนุษย์นะครับ พี่ก็มีเกมพลาดอยู่ใครอยากดูเกมที่พี่แพ้พี่มีเป็นสิบนะครับอยากดูก็บอก แต่เดี๋ยวหาหาเกมแพ้ที่แบบแพ้แบบฮะอะไรอย่างงี้มาให้ แบบฮะแค่นี้แพ้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามาให้นะครับ มันมีแล้วเกมงั้นนะโอ้ อันติเดวิลเวคดิ้ง โฮฟอร์ทูล่า รอดเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โหโหรอดว่ะ ป้าบตายซะนั่นแหละบทเรียนของ การอยากฆ่านะครับแต่แถวบ้านผมเรียกว่าหิว ถ้าไม่หิวจริงทำไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ผมกำลังลองโปรแกรมอัดหน้าจอแบบใหม่อยู่นะครับ เผื่อทำได้จริงก็ได้ stream แล้วนะ แล้วก็มันจะได้สะดวกต่อการตัดต่อนะ แต่คลิปก็ยังออกมาช้าเหมือนเดิมแหละมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนอยู่บ้านนะครับตอนนี้เปิดเทอม อ่ะโอ้ยฉี่ ตายแล้ว เจอลุม อันนี้คลิปเล็กคลิปอะไรก็เก็บให้หมดนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มตังค์เรา เราจะเหลือให้เขาครับ เก็บได้เก็บนะครับป่าให้ดีป่าให้ดีคือป่าให้รวยครับอย่าลืมจำไว้ ถ้าป่าที่ไม่รวยก็ มันต้องเป็นป่าที่แบบคอยเซตจังหวะ แต่ซึ่งเกมนี้ป่าแบบคอยเซตจังหวะอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่มีแต่ป่าล้วง ใน meta นี้นะ meta นี้ส่วนใหญ่มีแต่ป่าล้วงครับ ป่าเซตจังหวะจะมีแค่ บีเจนะครับ ถ้านับ เพราะซีซีมันเยอะนะครับ แล้วก็ การเติมเกมมันค่อนข้างไว เป็นเซตจังหวะแล้วก็เป็นตัวเติมไฟที่โหดมากๆเลยนะครับสำหรับบีเจ ส่วน เอาอีนาคอสเอรันดอร์อะไรพวกนี้นะครับ เอ้ยเอรันดอร์ยังเป็นป่า ดี พี เอส นะครับ ไม่ใช่เป็นป่าหลวง แต่ว่าป่าหลวงแค่นั้นแหละ นาคอสเอาอี หยานนะประมาณนั้น อุ้ย เกือบตายเนี่ย รอดไปนะครับ โหจังหวะนี้หืมเหมือนจะแย่นะ เนี่ย จังหวะเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าผมโยนนะครับ พี่ไปตีคีกลางทำไมครับ แต่พี่มาตีเพื่อพี่จะได้ space นะครับ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ต่อ แต่ในพี่โยนจริงแหละ แม่งทรงพลังจริงเลย เทกับบีเจนี่แม่งยากมากนะ มันลดเกาะแล้วมันก็บวกเกาะตัวเองด้วยใช่ไหม passive มันจำไม่ได้ละอ้าวลิเลีย ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ <laughs> วีดีเขามาตายเยอะเลย โอ้ มันเอาต่ออีกเหรอ หกสิบห้าดาวก็มีช็อตฮานะครับ มันมีช็อตฮาทุกทุก rank แหละ พี่ว่านะ พี่ไม่รู้กันนะว่าซีซั่นนี้พี่จะ กลับไปหนึ่งร้อยดาวได้หรือเปล่านะครับ อยากทำเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ ส่วนใครที่กำลังรอกำลังรอคลิป ไต่ rank ด้วยเลนเดียวอยู่นะครับ รอก่อนนะครับ ใช้เวลานานมากเลยคลิปนี้ เพราะว่ามันต้อง ใช้สมาธิสูงนะครับ แล้วก็การควบคุมอารมณ์ที่มั่นคงนะครับ จะไปเล่นโต้งๆอะไรเงี้ย ตายนะครับบัมเบิ้มคือลือเลย อ่ะยังไงตรงนี้ กูเสย โอ้ยล้างไว้ ล้างล้างตัวเองตลอดเลยวะ ไอเอนโซเนี่ย โซ่จักรยานยนต์ เราก็มาทำ wave ทิ้งไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมทำ wave ทิ้งไว้นะครับ เล่นป่าแยกดันเราควรทำ wave ไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวเดียวในทีมที่ตอนนี้มี mobility ที่เยอะนะครับ เราก็ทำการแยกดันไปก่อน คือ set wave ไปแหละ เพื่อจะได้เวลาเพื่อนฝ่ายจะได้เล่นเล่นง่ายๆนะครับ โหแต่ดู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 มันดูมัน มันแว้นซะ เอายังไงอะตรงนี้ แล้วกูมา จุ๊บ โอ้ยเฮ้ยดูเฮ้ยดูสวยเพื่อนดูล้านตัวโหฟัทุละ เรียบร้อยครับ หมดทีมนะครับ อย่างนี้ เอ้ยยังไงวะ หมดทีมดิ โอ้กูตีฟรีขนาดนี้ เรียบร้อยนะครับ หมดทีม จบเกมครับ จริง จังหวะนี้จบแล้วนะครับ เนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับ เพื่อนเล่นดีนะครับเมื่อกี้เล่นดีมากเลย ต้องชมนะครับตรงนี้ เนี่ยจบไปเลยนะครับจริงๆจะเอาดาก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องก็ได้ ถ้าเราคำนวณเวลาดีฝั่งตรงข้ามเขาจะเกิด เหลือประมาณเวลาเกิดประมาณ สี่ห้า วินะครับแล้วก็ป้อมนอกป้อมสองนะครับมันมีเวลา slow แปดวินะครับจำไว้นะครับใครที่อยากตุยบ้านจำไว้นะครับแปดวิ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นะครับเนี่ยจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะผมโอเคไว้เจอคลิปหน้าผมไปแล้วเจอกัน